ทางหญ้าครับ มื้อนี้ไร่ซาไกแล็บกะมาทางหญ้า <coughs> ทางหญ้าทางต้นไม้นะครับ ที่มันขึ้นต้นสีใหญ่ ต้นไม้เขาก็ใหญ่แล้วล่ะครับ ข้างหลังผมเนี่ย ข้างหลังผมนี่เป็นต้นไม้ที่มีอายุสองปีกว่าแล้วนะครับเนี่ยสองปีกว่าแล้ว ต้นแดงต้น หยางกับท่วมหัวแล้วล่ะครับ มื้อนี้ก็มาทางหญ้าจักหน่อย ทางเอานะครับ เพราะว่าต้นไม้เขาหนาแล้วหลายแล้วมันใช้เครื่องตัดกะมันตัดยากนะครับสิตัดยาก ก็บ่ได้บ่ได้ทางดูหรอกครับโดนๆเที่ยนึงว่างๆก็มาทาง ทางต้นไหนที่มันสิงามต้นไม้เขาแน่ต้น โดยเฉพาะ ต้นที่มันเป็นอัน พวกเคี้ยนะครับ พวกเคี้ยไม้พวกเคี้ยนี่มันสิหัดต้นไม้ อันนี้คือ บ่ดีกับต้นไม้เขานะครับ พวกเคี้ยเนี่ยถ้าพวกหญ้าธรรมดาบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าต้นที่มันเป็นเคี้ยนะครับ มันสิหัดต้นไม้เฮ็ดให้ต้นไม้เขาน้อยๆอยู่นี่ ตายได้บ่นี่ครับบ่ใหญ่หรอกครับ เดี๋ยวไปทางต่อกันครับ แดดแดดมื้อนี้ ฟ้าแจ้งจังปังทางหญ้า ไปทางอีกตรงนั้นกันครับ เซาเมื่อยกันครับ ใครอยู่มื้อนี้มีลม ลมนี่โอ้เย็นเด้ ลมธรรมชาตินี่ห่มไผ่เฮา พักเซาเมื่อยพักเซาเมื่อย พักเซาเมื่อยครับโอ้ร้อน อาศัยห่มไผ่ด้วยห่มไผ่นี่ดีดีแล้วครับ อันนี้เป็นป่าแบบวนเกษตร <coughs> อายุได้สองปีกว่าๆแล้วครับ ไผ่นี่ก็ ขยายพันธุ์แบบ ขุดเหง้านะครับขุดเหง้ามากับกิ่งกิ่งบ่ได้ตอนนะครับ กิ่งแบบ กิ่งที่เป็นพร้อมปลูกเขาเอามาปลูกเลยนะครับบ่ได้ บ่ได้ตอนบ่ได้ซ้ำนะครับเอามาลงลงดินเลย ได้เป็น เป็นสิบกว่าๆเยอะครับอยู่นี่ ไผ่นี่สิให้ร่มเงาไว้ครับถ้าเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับผู้ใดที่ไปเฮ็ดเกษตรหรือกำลังสิเริ่ม เริ่มต้น สิปลูกอีหยังก่อนเนี่ยเนาะครับถ้ามีพื้นที่ก็แบ่งพื้นที่เฮ็ดเฮ็ดต้นปลูกต้นไผ่ไว้นะครับ ส่วนมากคนที่มอง มองมองว่าไผ่มันรก ที่จริงแล้วมันบ่ได้รกหรอกครับถ้าเรา มีการดูแลตัดสางจักหน่อยมันได้ใช้ประโยชน์หลายอีหลีครับหน่อก็กินได้ลำเอาไปเฮ็ดเสารั้วเอาไปเฮ็ดเสากระท่อมน้อยเถียงนาน้อยเฮ็ดเสาอิหยังได้หลายอย่างครับเนี่ย เดี๋ยวอยู่อาศัยได้ร่มไผ่ เพราะว่าถ้าเป็นพื้นที่โล่งๆนี่บ่ทันมีร่มหยังนี่ ร่มอิหยังที่สิ ใหญ่เร็วเนาะครับที่ให้เราได้อาศัยได้เร็วเนี่ย ต้นไม้ชนิดใดเนาะครับ มีแต่ต้นไผ่เท่านั้นครับ ใหญ่เร็วแล้วแข็งแรงพร้อมเด้ครับ มีต้นไผ่เท่านั้น ผมว่าดีนะภายในสองปีเนาะเอาสองปีซะครับสองปี ที่เราอาศัยส้นร่มได้นะครับ เขาจะ เขาตัดสางก็เดี๋ยวพระเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา รีวิวให้เบิ่งครับ ร้านเป็นไงครับ นี่ครับเห็นป่ะครับ ไผ่แค่สองปี เนี่ย ก่อนนี้นี่ปลูกจาก มาเบิ่งนะครับแม่ต้นแม่ ต้นแม่ที่เอามาปลูกเนี่ยต้นแรกนั้นนะครับ เนี่ย นี่แหละครับแขนงจังซี่ล่ะ นี่แหละต้นแรกมันเนี่ยครับเนี่ยเอามาปลูกเนี่ย มันก็ให้หน่อออกมาเรื่อยเห็นไหมครับเนี่ยภายในสองปีได้จากลำแล้ว นับเบิ่งนะครับปอนี่หนึ่งสองสามสินับเบิ่งเลยครับทั้งลำน้อยลำใหญ่ออกมาแรกๆสิลำน้อยก่อนเนี่ยครับไผ่เนี่ยแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยสังเกตนี่ครับ นับได้ครับอันนี้ลำแม่นับบ่นับเอานับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดครับ กำลังสิออกอีกครับเห็นบ่ครับ เก้าสิบพูดแล้วครับ นี่แหละครับไผ่พุ่น ปลูกจากเงาทั้งนั้นครับปลูกจากเงาจากกิ่ง ทั้งนั้นเลย สำหรับมองนี่สิเป็นปลูกจากกิ่ง มันนี่อันอันที่ปลูกจากเงาเนี่ยครับ อันที่ปลูกจากเงาสองปีนี่ก่อนนี่ ลำเหลืองๆนี่ หิมซุ้มเนี่ยครับแต่ว่าลำเหลืองเพราะว่า แดดส่องถือก บอกก็คือแดดถ้าแดดถือกมันจะออกลำสีจังซี่แหละครับ มันเพราะได้หนานะครับแดดถือก มันจะออกลำสีจังซี่เลย เนี่ยอันนี้คือขุดเงามา นี่ ขุดเงามาเนี่ย ได้แค่สองปีเนี่ย ไผ่เลี้ยงหวานก็ขุดเงามา ไม้หวกไผ่หวกมันก็ขุดเงามา สร้างมนต์เนี่ยขุดเงามานะครับเนี่ย นี่คือขุดเงามาพวกเนี่ยสิขุดเงามาเบิดเลย นี่แหละสองปีก็ได้ใส่แล้วนะครับได้ส้นหุ้มได้แล้วเนี่ย ถ้าเปรียบว่าพื้นที่โล่งๆที่เริ่มวางแผนการปลูกเกษตรเกษตรเทศอย่างแบ่งพื้นที่มาปลูก ที่อยากส้นห่มไว้ไว้เนี่ยปลูกไผ่เลยครับ เอามาก็ตัดสางออกอะไรที่มันออกมาข้างนอกเนี่ยเห็นป่ะครับเอารถมาจอดนี่ก็ห่มได้ครับเนี่ยเห็นป่ะครับส้นห่มได้แล้วเนี่ย นี่แหละคือวางแผนไว้ ว่า ปลูกเพื่อกันล้มน้ำนะครับต่อไปห้าเฮาเฮ็ดกระท่อมน้อยเชียงนาน้อยอยู่นี่ ลมมาแห้งนี่ไผ่ละซอยได้ดีอีหลีครับไผ่ นั่นล่ะครับหนึ่งหันท้าเบิงไผ่ มาปลูกครับ สำหรับสิเริ่มต้น มาทำการเกษตรมีพื้นที่ว่างอันนี้ เป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นนะครับ สิมาอยู่บ้านสิเฮ็ดงานอยู่เก็บเงินเก็บทองได้หลายแล้ว อยากมาอยู่บ้าน <coughs> มีพื้นที่ เฮ็ดอีหยังน้อเนี่ยอยากมาลงเฮ็ดเกษตรอยากมา สิมาเฮ็ดเกษตรแบบใดก็สร้างครับก็อย่าลืมแบ่งพื้นที่อย่างน้อยนึง เฮ็ดหม่องเฮาอยู่เอาหม่องหม่องเฮาอยู่หม่องเฮาอาศัยน้ำปลูกป่านะครับปลูกไร่นึงก็ยังดีครับ ปลูกไร่นึงก็ยังดีให้มันมีหม่องอยู่หม่องส้นจังซี่แหละครับเนี่ยไปเสียหญ้ามันไว้เมื่อย หรือไปเฮ็ดงานกลางแจ้งร้อนๆมานะครับฟังคุณ แต่เขามาส้นโฮมหม่องนี้แหละครับเนี่ย ปูสาดนั่งเล่นนอนเล่นได้ครับเฮ็ดให้เฮาหายเมื่อยหาย ล้าได้เด้คันเฮาได้อยู่โฮมนะครับนี่ยิ่งเป็นโฮมแบบธรรมชาติครับมีแต่ต้นไม้อ้อมเลยครับเนี่ย นี่ก็คือการวางแผนของผมนะครับคิดไว้ว่ามันสิเป็นจังซี่ล่ะ ตะกี้เป็นตะปาอ้อยอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ มันเริ่มออกแบบเนี่ย มองมองข้างหลังนี่ที่เดียวเห็นอยู่นี่หนึ่งไร่นะครับนี่ หนึ่งไร่นี่คือ เริ่มเฮ็ดปีแรก เริ่มเฮ็ดเริ่มวางแผนเฮ็ดปีละไร่เพราะว่าเขาใส่กำลังเจ้าของอย่างเดียว เฮ็ดแบบทุนหน่อยนะครับ เกษตรแบบคนจน บ่ได้เฮ็ดแบบคนรวยนะครับ แบบคนรวยนี่เพิ่นก็สิเอารถเอาหยังมาขุดวางแผนมีเงินน่ะนะครับ อันนี้เฮ็ดแบบคนจน มีทรัพยากรก็คือมีที่ดินมี กำลัง สมองเท่านั้นครับ แล้วก็มาเริ่มเฮ็ดเฮ็ดแบบ ถ้าเอาง่ายคือ คนบ่ได้มีทุนนะครับ นี่แหละเฮ็ดแบบผมเนี่ย ค่อยเฮ็ดไปนะครับ มันก็เป็นป่าขึ้นมาได้ด้วยนะครับนี่ต้นยางต้นหยาง ใหญ่เติบแล้วเด้ครับข้างหลังนี่ ต้นไม้อยู่นี่ ผมไม่ได้นับนะครับสินับจากมืออยู่ ตั้งใจนับอยู่ว่ามีจักต้น สิลองนับเบิ่งอยู่ เอาไม้ยืนต้นนะครับ เอาไม้ยืนต้นก่อน สินับว่าชนิดใด มีจากต้นแล้วบ่นี่ชนิดใดจากต้นชนิดแบบใดจากต้นนะสิลองมันบ่ได้นับเพราะว่าหยังแล้วแรกมันก็นับอยู่ มันปลูกเสริมครับบัดนี้ ปลูกเสริมเนี่ยปลูกเสริมไม่ได้จนว่าหนาแล้วครับ โอ้ลมเย็นดีครับ ทั้งเพิ่นละน้ำท่วม คันแม่นน้ำท่วมน้าผมเนี่ย ทั้งอื่นนี่อยู่ยากแล้วครับคันน้าผมนี่น้ำท่วมเลยน้ำท่วมน้ำ น้ำมากน้าผมเหนียวน้ำทั้งอื่นอยู่ยากแล้ว เพราะผมมันอยู่สูงอีกครับ สูงเติบเลยไป คือที่ผมเปลี่ยนคือขุดร่องขุดหยังล่ะเพื่อย่ำน้ำมาผมให้น้ำไหลลงไป เก็บไว้ใต้ดินนะครับ ผมอยู่สูงแท้เลยครับ อยู่สวนนอกเขตคลองนอกเขตบ่มีคลองผ่านพร้อมนะครับหม่องผมอยู่เนี่ย ต้องอาศัย พึ่งเจ้าของนะครับบ่มีคลองธรรมชาติเด้ นั่นล่ะ ก็เลยออกแบบจังซี่แหละครับนี่ได้ส้นห่มโอ้ ได้ส้นห่มที่เฮาเฮ็ดไว้เฮาปลูกไว้นี่มันก็ดีใจอยู่ครับเฮ็ดงานในเมือง อันนี้เป็นพื้นที่ที่ เฮาบ่ได้ปรับอีหยังหลายเด้ครับ บ่ได้แบบว่าเอารถมาขุดแล้วก็เอาดินขึ้นมาถมหันหม้องนี้สินะครับ มีแต่เฮาขุดบักจกเนี่ยขึ้นมาขุดขุดขึ้นมาแล้วเฮาก็มาถมใส่รถน้อยๆอยู่เอาเด้ครับ รถน้อยๆเนี่ยเป็นรถ อาจสิเคยเห็นอยู่ ยู่ดินน่ะ ยู่ดินมาเทใส่หม่องมันต่ำอีหลีเนี่ยเนี่ยอย่างเช่นหม่องทางหม่องที่ผมปลูกไผ่ผมเอาดินมาเทใส่อยู่เด้ขุดจากคลองขึ้นมา คลองที่ผมขุดนั่นแหละครับขุด ซิดขึ้นมาซิดขึ้นมากองไว้แล้วก็เอาดินถอยมาเฮ็ด ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเบื้องเราก็เป็นงานโอ้ถ้าเบื้องในภาพ แบบ ว่าให้ฟังว่าขุดเองนี่ก็คือยังยากอยู่เด้แต่ว่าที่จริงเรามันไม่ได้ขุดเที่ยเดียวครับขุดหลายๆมือมือแต่ยังมาเศร้าสู้มือสู้มือนะครับ เป็นเดือนสองเดือนสามเดือนค่อยขุดไป ประมาณนี้นะครับ กำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่ครับบ่ทันได้อุดมสมบูรณ์ปานเพิ่นหรอกครับ กำลังเฮ็ด ได้ปีสองปีนะครับ ถ้ามองว่า มันโดน ปีสองปีที่ยังบ่โดนนะครับ ถ้าเราบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยนี่ก็ ถ้าผมบ่ได้มาเฮ็ดหม่องนี้นี่ก็สิบ่มีพวกนี้เกิดขึ้นมาเลย สิบ่มีต้นไม้เกิดขึ้นมาบ่มีต้นไผ่พวกนี้เกิดขึ้นมาหม่องนี้สิเป็นโล่งๆ ปลูกอ้อยปลูกข้าวซื่อๆเลยครับ พื้นที่ทั้งเบิดอีหลีนะครับ พื้นที่ทั้งเบิดนี่ในส่วนอยู่นี่ครับ สิบสามไร่นะครับ สิบสามไร่ ส่วนที่ผมแบ่งเฮ็ดนี่สี่ไร่นะครับ นอกนั้นสิบสามไร่นั่นเฮ็ดข้าวแน่เด้ครับ มีอ้อยน้ำพร้อมนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็มีนะครับ แบ่งไปเฮ็ดคือกันนะครับ แต่ว่าล็อกที่ผมมาแบ่งปลูกต้นไม้กับเฮ็ดมันน่ะในสองไร่นี่ พื้นที่ทั้งหมดนั้นเป็นสี่ไร่นะครับ ผมมาปลูกต้นไม้ปลูกปลูกแบบวนเกษตรเนี่ยสองไร่ ชุดข้างหลังผมนี่ได้สองปี ข้างหน้าข้างพุ่นครับ หลังกล้องเนี่ยได้ปีกว่าเนี่ย เป็นอีกแบบหนึ่งที่เขาค้นพบเองนะครับ โดยที่เขาได้มาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะบ่มีมันบ่มีไผอั่นมันสัมผัสมันบอกกันบ่ได้ครับแนวเนี่ยอารมณ์เนี่ย บอกกันบ่ได้ มันต้องสัมผัสเองเฮ็ดเองนะครับมันคือยังมาอยู่จั่งซี้ล่ะคืออยู่ได้นะครับ อยู่ผู้เดียวก็อยู่ได้อยู่แบบเนี้ยนะครับ มันอยู่เบิดมื้ออยู่ได้เด้ผมครับ อยู่แบบเนี้ยผมอยู่แบบนี้เบิดมื้อได้เลยอยู่ อยู่กับก็เลย อั่นหาคำตอบว่าเราคืออยู่ได้เบิดมื้อนี่เบิดมื้อคาเดียวค่ำนะครับ ผมมาเนี่ยแป๊บเดียวมืดแล้วอ๋อแป๊บเดียวมืดสิไหมครับ สรุปว่าเราก็รู้สึกว่ามานี่แป๊บเดียวมันค่ำมันมืดเร็ว เพราะว่าเราอยู่กับสิ่งที่เราสิ่งที่เรารักที่เราเฮ็ดนะครับเราเฮ็ดเรามีแนวเฮ็ดเราเบิ่งแล้วมันก็มีแต่แนวเบิ่งเราปลูกต้นไม้เราก็เบิ่งต้นนั้นต้นนี้เราถางหญ้าให้อันนั้นอันนี้ไปจั่งซี้แหมครับ มันก็เลยค่ำไวนะครับ ปลูกต้นนี้ไว้ใกล้ต้นไผ่มันสิเป็นไงสิใหญ่บ่ก็คิดไปเด้ครับลองมาเลยพิจารณาเนี่ยครับแบบต้นนี้เห็นบ่ครับ อันนี้ต้นยางเลยอยู่กับต้นไผ่เลย มันก็สิฟ้าวบืนขึ้นไปเอาแสงเลยหลังต้นยางไปหั่นสูงๆนี่ต้นมะฮอกกานีนะครับไม้มะฮอกกานีนี่ไม้มะฮอกกานีนี่เป็นไม้ที่ใหญ่ใหญ่ปานกลางบ่ได้ใหญ่ช้าบ่ได้ใหญ่เร็วว่าสิว่ากับแดงเลยครับมะฮอกกานีกับไม้แดงนี่ใหญ่สูสีกันครับ เอาคลิปนี้ก็เว้าสู่กันฟังส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนก็สิไปทางใหญ่ต่ออีกหน่อยครับมื้อนี้ก็มาลงบรรยากาศรีวิวสู่กันคุยกันลงคลิปไว้ถ้าเบิ่งสวัสดีครับ